สวัสดีครับลูกค้าครับผม นี่คันโก่งครับผม คันโก่ง 120 ครับนี่ ขนาดนี้ครับ นี่ นี่ครับ ความเปมันครับนี่ นี่ครับ มันจะเป็นขนาดนี้ครับ นี่กกครับ นี่กกมันครับนี่ นี่ครับกก นี่ นี่ครับ ขนาดนี้นะครับกกมัน อันนี้ปลายมันจะมีขนาดนี้ครับ โก่งแบบนี้ครับ ขนาดนี้ครับ โก่ง นะครับ นี่ 120 ครับเด้อ 120 ครับ นี่ครับ จะเป็นเม็ดตุกำครับ แบบนี้ครับ นี่ โก่ง 120 ครับ แบบนี้ เปขนาดนี้ครับ นี่ความเปมันครับ เปขนาดนี้เด้อครับเด้อ นี่ นี่ปลายมันครับ มันโก่งแล้วขนาดนี้ครับ นี่ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ครับ นี่เป็นกกมันครับ นี่ครับ นี่ลำกกมันครับ หน่อมันครับ ครับ ก็ต้องการนะครับเด้อ